เวลาลงพื้นที่ไปเนี่ยเวลาแนะนำตัวนะคะว่าเป็นเนเน่รัตเกล้าสุวรรณคีรีเป็นลูกสาวดร.ไตรรงค์มันทำให้คนเขาแบบจากที่เขาจะเดินผ่านเราหลายๆคนก็หันกลับมามองฮะคนนี้เหรอลูกสาวดร.ไตรรงค์
ปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยความที่ คุณพ่อเคยรัฐประหารมาก่อนเราเป็นลูก ก็ หนีไม่พ้นก็มีคนที่ เขาอาจจะไม่พอใจหรือไม่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนั้นเนี่ยคิดว่าเฮ้ยมัน ลูกคนรัฐประหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเวลาเดินหาเสียงเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าแค่เอิร์ธพงศกรบอกเขาก็บอกว่าลูกคุณอัศวินลูกท่านอัศวินเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราทำตัวไม่ดีหรือไม่เป็นผู้แทนที่ดีเนี่ยมันก็เสียถึงพ่อถ้าเกิดคนอื่นก็เสียแค่ตัวเองดังนั้นก็มีแค่แรงผลักดันตรงนี้มากกว่า
เน่เป็นทายาทในเชิงอุดมการณ์เน่เห็นคุณพ่อทำมาโดยตลอดเน่ได้รับฟังได้รับรู้สิ่งที่คุณพ่อคิดแล้วมันซึมซับจนเราเป็นตัวตนอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทายาททางอุดมการณ์การเมืองเนาะซึ่งตัวเน่เองไม่ได้เข้ามาสู่การเมืองเพราะคุณพ่อสั่งให้มาเน่เข้ามาด้วยตัวเองเพราะเราอยากจะทำเราคิดว่าเราอยู่ในจุดที่ มีวัยวุฒิคุณวุฒิมีประสบการณ์เพียงพอแล้วที่จะมาสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติได้ในเมื่อเราได้รับซึมซับอุดมการณ์และเจตนารมณ์ของคุณพ่อมาของตระกูลสุวรรณคีรีที่มีมาโดยตลอดมาเราก็เลยขอลุกขึ้นมาทำถ้าเป็นทายาททางอุดมการณ์อย่างนี้คิดว่าประชาชนน่าจะโอเคนะคะ
คุณพ่อของผมเนี่ย ท่าน ไม่ได้เป็นนักการเมืองอาชีพ ลงเลือกตั้งครั้งแรกก็ตอนเป็นผู้ว่าที่ครั้งที่ผ่านมาเลยก่อนหน้านั้นไม่เคยได้รับการลงสมัครเลย เป็นสมาชิกพรรคยังไม่เคยเลยเพิ่งมาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติล่าสุดนะครับเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ท่านไม่เคยลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองที่ผ่านการหาเสียงดังนั้นตระกูลทางการเมืองก็ ค่อนข้างจะนิยามยากนะครับเพราะว่าท่านเป็นแต่งตั้งมาโดยตลอดท่านก็เชื่อในพลเอกประยุทธ์ ว่าจะสามารถที่จะเป็นผู้นำ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ตัวผมก็เชื่อในพรรคประชาธิปัตย์และพ่อผมก็ให้ความเคารพผมถึงแม้ว่าผมจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกับท่านในเรื่องของการเดินทางการเมือง และตัวผมก็เคารพท่านในเรื่องของการเส้นทางที่ท่านเลือก และผมก็ยังรักท่านเหมือนเดิมท่านก็คือพ่อของผม
ปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยความที่คุณพ่อเคยรัฐประหารมาก่อน มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ ก็เราก็ไม่ปฏิเสธว่ามันอาจจะผิดมันอาจจะถูกมันอาจจะคิดไม่เหมือนกันได้ไม่เป็นไรแต่มันผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้น เราเป็นลูก ก็ หนีไม่พ้นก็มีคนที่ เขาอาจจะไม่พอใจหรือไม่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนั้นเนี่ย ก็ยังติดใจอยู่ยังคิดว่าเฮ้ยมัน ลูกคนรัฐประหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คิดว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบท่านอัศวินก็อาจจะเสียเปรียบตรงนั้นก็อาจจะ โวยถึงเราแต่ผมคิดว่าไม่เคยเจอนะครับสักคนเดียวมีแต่คนบอกว่าครั้งที่แล้วก็เลือกคุณพ่อหรือครั้งที่แล้วเสียใจที่ไม่เลือกคุณพ่ออันนี้ก็มี เพราะว่าผมก็ไม่ได้ปกปิดอะไรเรื่องนี้เลยที่เป็นลูกคุณพ่อผมก็รักคุณพ่อเหมือนเดิม
การเมืองยุคสมัยนี้เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่มากขึ้น เวลาลงพื้นที่เนี่ยรู้เลยเวลาไปเจอผู้เฒ่าเนาะเขาสนใจที่จะเลือกเนเน่เพราะว่าเราเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ทุกคนน่ะมองในภาพเดียวกันว่าอนาคตของประเทศไทย มันต้องถูกออกแบบมา ด้วยคนที่จะอยู่กับประเทศไทยต่อไปเพราะหลายคนก็รู้ว่าตัวเองก็อยู่อีกไม่นาน
จริงๆเด็กรุ่นใหม่ มีศักยภาพสูงนะครับแต่ว่าเราต้อง เข้าใจเขาเปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นแล้วก็เอาจุดแข็งเอาศักยภาพของคนรุ่นใหม่เนี่ย มาใช้ให้เกิดประโยชน์เอาประสบการณ์จากคนรุ่นเก่า ผสมกับ ความศักยภาพของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมว่าเราเอามาช่วยกันพัฒนาประเทศมันจะเป็นประโยชน์มากกว่าผมว่าการที่ท่านพลเอกประวิตร ได้เปิดโอกาสให้น้องนายมานั่งคุยกัน ก็อันนี้เป็นหนึ่งใน สัญญาณของ เจตนาในการพาประเทศไทยก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วก็เปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นของ น้องๆของ เรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำเนี่ยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องไม่ลืมความเป็นไทย ต้องไม่ลืมบริบทและรากฐานของความเป็นไทย เท่านั้นเอง เหมือนเช่นที่รวมไทยสร้างชาติเป็น เราให้โอกาสและเราดึงคนรุ่นใหม่มารวมกัน เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น แต่ก็ยังคงมีคนที่มีประสบการณ์ที่คอยให้คำแนะนำในเรื่องบริบทหรือความเป็นประเทศไทย ให้คนรุ่นใหม่ที่บางทีอาจจะยังมองได้ไม่ครบทุกมิติ มันเลยจะเป็นพรรคการเมืองที่หานโยบายและแนวทางออกให้กับประเทศที่กลมกล่อมมองครบทุกมิติ ไม่ใช่เหมือนพรรคการเมืองที่มีแต่คนรุ่นใหม่แล้วมองไปในมุมเดียว มองฉากเดียวโดยที่บางครั้งอาจจะมองข้ามความเป็นบริบทของคนไทยไป
คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าเด็กรุ่นใหม่ เกือบ 100% เขามีเจตนาดี เขาไม่ได้ชังชาติ เขาแค่ต้องการเห็นอนาคตที่ดีกว่าของเขาของลูกหลานเขาเขาอยากเห็นประเทศไทยมันพัฒนา เขาเห็นเดี๋ยวนี้โลกมันกว้างขึ้น มีอินเทอร์เน็ตมี การท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็มีโอกาสมากขึ้นเขาได้เห็นโลกกว้างขึ้นเขาเห็นว่า เฮ้ย ทำไมประเทศที่เขาอยู่นะประเทศไทยเนี่ย ทำไมมันยังไม่ดีวะมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่า สุดท้ายคือเขาเจตนาดีไม่มีใคร หวังร้ายหรือว่าคิดร้ายกับประเทศ
มันเป็นคำพูดว่า the grass always greener on the other side เรามองสนามหญ้าคนอื่นเขียวและสวยงามกว่าหญ้าของเราเสมอ อยากชวนให้คนรุ่นใหม่ step back กลับมาคิดสักนิดนึง ลองมองดูว่าประเทศไทยมีดีอะไร คนเราถ้ามัวแต่ปักใจดูแต่สิ่งที่เราไม่ชอบ เราก็จะเห็นแต่ข้อเสีย มองประเทศไทยของเราในด้านดีบ้าง อย่าคิดที่จะแค่แก้ไข แต่คิดที่จะต่อยอดจากสิ่งที่เรามีดีอยู่แล้ว แล้วทำให้มันดียิ่งขึ้น จะเป็นการสร้างความก้าวหน้าให้กับประเทศไทยได้ดีกว่าไหม แทนที่จะมานั่งสร้างเรื่องให้เรามานั่งทะเลาะกันย่ำอยู่ที่เดิม นะคะ ในเรื่องที่ประเด็นมันจริงๆก็ไม่ได้สร้างความก้าวหน้าให้กับประเทศไทยอะไรขนาดนั้นเลยนะ ถ้าพูดถึงในประเด็นของการอยากแก้สถาบัน ทำไมไม่มองไปในเรื่องเอาพละและกำลังเอาความคิดความอ่านที่ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเก่ง เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีพละกำลังและมีความคิดเยอะมาก ไปแก้ในเรื่องที่มันจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศมากกว่านี้ดีกว่าไหม เรื่องของปากท้องของพี่น้อง เรื่องของความเป็นธรรมความอยุติธรรมเรื่องต่างๆ สู้กันเลย เรื่องนี้สู้ได้ สู้เรื่องนี้ดีกว่า